กะเพราทะเลหมูกรอบไข่ดาวไม่สุก
ยำไข่ดาว อ๋อกินราดข้าวเลยเหรอ
ราดข้าวเลย
โอเค
รู้สึกว่าราดข้าวมันอร่อยกว่า
โอเคได้ได้เออเนาะลองดูเนาะ
อร่อยจริงอ่ะ
รู้ละ สวยทุกอย่างไม่เอาไอ้เขาเรียกอะไร
บรรยากาศภายนอกเป็นอย่างนี้ วันนี้ตื่นมาแล้วนะครับตี 4ตั้งนาฬิกาปลุกไว้ตี 4ที่พัทยา ถึงแล้วเหรอ ไอ้เหี้ยขี้ไม่ออก Let's go ไฟกัน เช็คเช็คเช็ค
เป็นใครวะ
พร้อมแค่ไหนวะ
คันนี้ผ่านปลามาเยอะแล้วนะ
เห็ดโคนเหรอ ลอยแล้ว
พี่ก็ปั่นอย่างนี้ทั้งวัน ไม่ได้ปลา ปั่นจนแขน จักรแร้ดำ
มีเชียร์เว้ยทำมายิ้มทำมายิ้มหน่อยดิ เฮ้ยมี
ลอกเบรกแม่ง
โอ้โหเย็ดเคนี่มันจะหักแล้วเนี่ย เฮ้ยมาเว้ย
พี่แฟงอยู่ฝั่งนู้น
โอ้โหเฮ้ย เย็ดเคโบนี่ไม่ธรรมดาเลย
เดี๋ยวนะ กดหนักมาก ครับเหยื่อเซนย่าครับอันนี้เป็นเซนย่า60 กรัม นะอันนี้ปลานี่เขาเรียกปลาตะคองครับ ไซส์นี่ประมาณ
5 โล
4เสียงสั่นเลย4 กิโลได้ 3-4 โลได้
เฮ้ย พักหายใจนิดนึง ทำอะไรอร่อยเนี่ย
โอ้
อืม ไว
นักรบอ่ะต้องทาหน้า
ได้ข้าวเหนียวมัน
ได้ข้าวเหนียว
ใช่ข้าวเหนียวเหรอ ฮะ
มีเลือดด้วย
กินพุงมันอะ
อุ้ยดูเหงือกมันสิ
เอามีดออก
เงือกสวยใช่ไหม
อืม
ชมพูวุบวุบ
แต่เหงือกมันสวยเนาะ
แต่ก็น่าปลาสด
ความสดของปลาอยู่ที่เหงือก
ทำหน้าไหม
ก็สวยดีนะ
นี่ปะ เดี๋ยวไปต้มหู
อ้ำเร็ว
<laughs> พี่เดือนชอบ
โอ้ย เล่นกันไหมเด็กๆเนี่ย
มันไปทำข้างในเดี๋ยวเนื้อแร่เป็นเดี๋ยวแร่ให้
ไม่แล่ตรงนี้ดีกว่าเพราะไอ้นั่นเขียงเล็ก
เดี๋ยวแร่ตรงนี้แหละ
แล่ไปดู เด็กไปแรกจากทางนู้นมาทางนี้ดีกว่ามั้ง
เนื้อนี่มันแน่นมากเลยเนี่ย
ใช่
อืม
เป็นหัวมันกินเดี๋ยวก็ตัดข้างๆแป้ง
แน่นปึ๊กเลย อืม อืม เป็นไง
Wow.
ต้มยำเนี่ยใช้ทอด ปลาปลา ปลาปลาปลา
มีสองทางเลือก ทางเลือกแรกคือเอาปลาไปทอด คลุกแป้งแล้วทอดทางที่สองคือ สะดุ้งน้ำมัน เราจะใช้ทางที่ คือการเตรียมที่ดีมากเห็นไหมแห้งมีแต่ปลา เกลือเล็กน้อย อร่อยอ่ะ จริงๆครับ
ไม่
มีอีก
แบบฝรั่งเศสเลย
เช้าก็ซื้อมาอีก เดี๋ยวไปเนี่ย
ใช่แค่แบบมีเดียม ขอ น้ำปลาน้ำมันหอย มีป่ะ
เนี่ย ไม่
เจ๊มาแฮชิวเหรอ ดูแบบรสชาติจัดจ้าน
เกือบจะเป็นแกงแล้วอะ
เก่งเยอะ
ยัง
นะ
ทอดเกลือ เกลือนิดนึง
กินบ้างบ้าง
เอาความหน้าถึงความหน้า
พี่มาถ่ายวิดีโออยู่ถ่าย
พี่ไปนอนไปลูกอันนี้คือซึ้งนึ่งเหรอ ขวดนี้เนี่ยถ้าจะเป็นเหล้าขวดแรกเลยมั้งที่กินตอนเด็กๆอ่ะ ขโมยกินตอนเด็ก
นั่นแหละนี่แหละตาเปียกมาทีไรต้องมาขโมยเจอทุกที
ลุงเปียกอะค่ะที่เสียไปแล้ว
สุดยอดเลยอะ
ว้าย
ต้องการจะให้ปลา
มา นี่อันนี้
อย่างนี้
อย่างนี้แหละ โอเคใส่ยังไงครับ วางลงไปเลยเหรอ โอเค อ้าวไม่เข้าอีกไม่ใหญ่กว่าตรง
ไม่ใช่
ตรงนี้อ่ะตรงนี้อ่ะ
อืม
ไม่เห็น
ปลา
ปลาอร่อยไหม อร่อยไหมครับ อุ้ยพี่ระวังพี่เดือน
โอ้โหต้มยำหัวปลาคองปลาตะคอง
มาป้อน
Really?